เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ แล้ววันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Call of Duty Mobile นะครับ คือในวันนี้ผมจะมา preview ก่อนแล้วก็มาดูก่อนนะครับว่า skin ระดับ Mythic ของเจ้าตัว JAK หรือว่าลูกซอง auto ของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเห็นแล้วผมแบบว้าวอีกแล้วนะครับ คือวันนี้เนี่ยจะลองมา preview ดูนะครับ ซึ่งผมก็ไปแบบปลิงเนี่ยผมมาจากคลิปต่างประเทศนะ ก็เอามาได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้คือผมแบบว้าวจัดเลยสำหรับเจ้าตัว skin ของ JAK ระดับ Mythic นะครับ คือมันเป็น skin ที่แบบว่าเวอร์มากๆนะครับผมทุกคนครับ และเมื่อกี้ผมได้ทำการดูไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วผมก็จะมาสรุปให้ทุกคนแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะทุกคน จากที่เราดู skin ในตอนนี้นะครับ คือ skin เนี่ยของเขานะครับ เป็นระดับ Mythic ที่สามารถอัปเกรดได้เว้ยทุกคน และก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือยังไม่ได้อัปเกรดเนาะ คือยังไม่ได้อัปเกรดเนี่ยเขาจะมีอัปเกรดหลังสังหารนั่นเองนะครับผมทุกคนครับ อัปเกรดหลังสังหารก็คือยิ่งเรา kill เยอะมากเท่าไหร่เนี่ยเจ้าตัว skin ก็จะยิ่งสวยมากขึ้นนะครับผมทุกคนโอ้โห ทุกคนครับ นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นนกฟินิกซ์นะครับผมทุกคนครับนกอมตะนะ อันนี้ผมเดาส่วนตัวนะ แต่ว่าน่าจะใช่แหละทุกคน แล้วก็เป็นระดับ Mythic นะครับ Mythic ก็คือปืนแดงนั่นแหละทุกคนสามารถแชร์ได้นะ อัปเกรดได้อะไรประมาณนี้เนาะแน่นอนว่าไม่ไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ลองเดาเล่นๆนะแต่ว่าก็น่าจะไม่ต่ำกว่านั้นแน่นอนนะครับ คือกระบอกนี้นะบอกเลยว่ามันเป็นกระบอกที่มันใหญ่นะมันมันถือว่าใหญ่นะเว้ยเพราะว่า JK เนี่ยมันเป็นกระบอกที่ค่อนข้างที่จะโตนิดนึงนะครับใหญ่นิดนึงเนาะและเอฟเฟกต์ skin นี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องอลังการมากๆเลยนะครับถ้าเข้ามาแล้วเนาะเพราะว่ามีทั้งปีกแล้วกดดูนี่คือแบบว่าปีกบานเพอเลอร์เลยครับผมดูดิครับทุกคน เวอร์ปะ โคตรเวอร์อะ สวยมากนะครับแล้วอัปเกรดเนี่ยผมก็แอบไปดูมาแล้วมันอัปเกรดหลังสังหารได้ถึงประมาณแปด kill นะครับซึ่งแปด kill นี่เยอะมากๆเลยนะโอเคครับเดี๋ยวรอมาหน้าอัปเกรดเนาะตอนนี้เราผมไม่ได้เป็นคนกดดูเองนะครับเพราะว่าผมไปดูคลิปเขาอีกทีนะ <laughs> ทุกคนโอเคอันนี้เป็นอะไรเอ่ย เอฟเฟกต์ combo สังหารนะครับก็เอฟเฟกต์ combo ถึงหสังหารมีถึงสี่เอฟเฟกต์ combo สังหารนะครับซึ่งสี่เอฟเฟกต์ combo สังหารผมคิดว่าเยอะแล้วนะนี่คือ basic อ่า combo สังหารนะครับก็ปกติเนาะพอเลเวลที่สอง combo เนี่ยก็โตมากขึ้นนะครับแต่ว่าใหญ่สุดเนี่ยก็เป็นสี่ combo ครับโอ้โหคือบังหน้าแน่นอนนะครับบังหน้าแบบศัตรูทั้งบังหน้าเราเนี่ย <laughs> แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยบังแน่นอนคือแบบเท่มากเลยว่ะทุกคน โอ้โหแล้วนี่ครับคือตัวที่แบบว่ายังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยอันนี้ที่ผมขอ stop ก่อนนะครับคือตัวนี้ทุกคนครับมันเป็น skin ที่ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยครับทุกคนแค่ซื้อมาทุกคนยิงไปจนถึงแปด kill ทุกคนก็จะได้เอฟเฟกต์ของ skin แบบนี้เลยครับผมบอกเลยว่า skin JAK ในรอบนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัปเกรดจนเต็มมันก็เวอร์แล้วครับสวยแล้วครับดูดิไฟที่ตาของเจ้าตัวนกเฟนิกซ์เนี่ยแล้วก็ตัวปีกอะไรทุกอย่างเนี่ยคือแสงมันองค์ประกอบมันครบมากนะครับครบจริงๆนะครับอันนี้ผมลืมบอกไปนะครับเลเวลหนึ่งในการอัปเกรดของเจ้าตัวระดับ Mythic เนี่ยทุกกระบอกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของของแต่งนะครับเซตของแต่ง skin ระดับ Mythic ของของแต่งนั่นเองเลเวลที่สองเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับที่เพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็จะได้เป็นโบนัส charm นั่นเองอันนี้คือเขาโชว์ charm แต่ว่า charm มันไม่เห็นอยู่แล้วเดี๋ยวผมขอเล่าไปทีละอย่างให้ทุกคนเข้าใจก่อนละกันนะครับ โดยในอันแรกเนี่ยมันจะเป็นนี่ครับผมเลเวลหนึ่งเนี่ยเห็นไหมทุกคนเลเวลหนึ่งในการอัปเกรดระดับ Mythic นะครับก็จะได้เป็นพวกของแต่งนะที่อยู่แถบข้างล่างเนาะก็จะเป็นของแต่งทุกอย่างเลยนะครับของเจ้าตัว JAK ระดับ Mythic เนาะของแต่งเราไม่สามารถที่จะไปเจาะดูได้นะครับแน่นอนว่าผมต้องไปเปิดเองนะรอมันเข้าจริงเดี๋ยวผมจะไปเปิดเองแล้วให้ทุกคนดูทุกของแต่งเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับมันสวยขนาดไหนแต่งไปแล้วมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็พออัพมาจนถึงเลเวลสองก็จะได้เอฟเฟกต์สังหารนะครับซึ่งเอฟเฟกต์สังหารเนี่ยก็มีถึงสี่ kill ที่เราพูดเมื่อกี้แต่ว่าจะมีคำถามที่มีคนถามว่าพี่ครับถ้าผมซื้อ skin มาเลยแล้วก็ไม่อัปเกรดเอฟเฟกต์สังหารมันจะเป็นแบบไหนเอฟเฟกต์สังหารก็เป็นแบบนี้เลยครับมันจะไม่มีอัปเกรดนี่เอฟเฟกต์สังหารเป็นแบบนี้เลยโดยที่มันจะไม่อัปเกรดอะไรเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราอัพมาจนถึงเลเวลสองเนี่ยมันก็จะมีอ่าเอฟเฟกต์สังหารเนี่ยเป็น combo kill นะครับถึงหก kill ก็จะโตใหญ่มากขึ้นเอ้ยไม่ใช่หก kill ดิสี่ kill เออก็ประมาณนี้และก็มาจนถึงเลเวลที่สามปึ้งอ่ะตอนนี้ผมเห็นละเลเวลที่สามนะครับเลเวลที่สามมันจะมีสิ่งที่เขาจะให้เรามาเนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะครับเป็นเจ้าตัวเพิ่มเอฟเฟกต์ของตัวปืนใช่ครับที่เห็นได้ชัดเลยเอฟเฟกต์ของตัวปืนที่ผมเห็นได้ชัดนะในตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องของคนเห็นตรงจะงอนข้างหน้าของเจ้าตัวนกไหมครับมันจะมีเหมือน shield หรือว่าหน้ากากอะไรบางอย่างที่ปกคลุมอยู่เป็นสีแดงนะทุกคนตอนแรกมันไม่มีนะครับเนี่ยมันไม่มีนะเดี๋ยวผมจะรอตอนที่เขาปิดนี่นี่ตอนที่เขาปิดทุกคนเห็นไหมครับสังเกตเห็นว่าไฟเนี่ยมันจะประมาณนี้แต่ว่าพออัพมาจนถึงเลเวลสามอ่ะไฟของตัว skin นะมันจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มันจะมี shield ที่ปกป้องตรงหน้ากากของเจ้าตัวนกได้ด้วยนะครับนี่ดูนะปึ๊กเห็นปะมันไม่ใช่แค่ตรงหน้ากากเว้ยมันมันหลายส่วนมากเลยนี่เห็นปะมันหลายส่วนมากเลยนะที่เขาปรับตอนเลเวลสามก็จะมีกรอบ First Blood นะครับคือมันสวยมากเลยเว้ยกรอบ First Blood คือแบบเป็นไฟลุกขึ้นมาแบบพึ่มแบบเนี้ยปกติแล้วมันก็จะมีคล้ายๆแบบนี้นะแต่ว่ามันจะเป็นไฟสีดำเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกรอบ First Blood อีกทีนะครับเห็นปะหูไฟเขาแบบเวอร์จัดอะสวยมากอะทุกคนโอเคแล้วก็พออัพมาจนถึงเลเวลที่สี่นะครับเลเวลที่สี่เนี่ยก็จะเป็นแสงปากกระบอกปืนแล้วก็สีชื่อของเรานั่นเองนะครับคือผมบอกเลยนะว่าแสงปากกระบอกปืนเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับเพราะเนื่องจากว่าแสงปากกระบอกปืนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยผมปรับเอ่อรีวิวเนาะปรับสุดเนี่ยใช้เป็นพวก ซี เอ็กซ์ ไนน์ หรือว่า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนาะมันเป็นเอฟเฟกต์ระดับเอ่อ Mythic ใช่ปะมันก็จะมีปากแสงปากกระบอกปืนที่ออกมาแค่หนึ่งนัดนะครับแต่ว่าพอเป็นเจ้า JAK เนี่ยมันออกมาถึงกี่นัดวะเนี่ยเยอะมากนะนับสิบนัดอะคือผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะแบบกินสเปคมากๆเลยนะมันออกมาทีหลายนัดอะผมบอกเลยถ้ายิงรัวๆนะยังไงก็ lag อะเอาจริง lag แน่นอนนะครับคือแนะนำว่าถ้าใครซื้อไปถ้ามือถือไม่แรงจริงนะครับก็อย่าปรับสุดนะเล่น JAK เนี่ย <laughs> เดือดมากนะครับแสงปากกระบอกปืนของเขาก็เท่มากนะทุกคนดูดิมันไม่ใช่แสงปากกระบอกปืนแล้วมันเป็นเอฟเฟกต์กระสุนเลยนะครับนี่มันเป็นกระสุนไฟที่โผล่ออกไปนะครับซึ่งกระสุนไฟที่โผล่ไปเนี่ยก็พอไปโดนตัวศัตรูก็น่าจะต้องมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างแหละอาจจะโดนไฟลุกไฟไหม้เป็นบางจุดอะไรแบบนี้มันก็จะต้องมีแน่นอนนะครับมันมีแน่นอนสวยแบบสวยเกินนะครับแล้วก็มีโบนัสนะครับสีชื่อของเราพอเราสังหารนี่ครับก็จะเป็นไฟแบบนี้เลยทุกคนก็ย้อนดูได้นะเพราะว่าผมไม่ได้กดดูเองนะผมดูคลิปเขาโอเค ต่อไปก็อันนี้ชัดเลยนะครับ ก็คือตัวปึ้งนี่ครับ ตัว skin อัปเกรดจนถึงเลเวลห้าครับผม ชัดเจนมากนะครับ มีเอ่อจำได้ไหมว่าเลเวลที่สามเนี่ยก็จะมี shield ที่ปกป้องปกคลุมหลายๆส่วนของตัว skin หรือว่าตัวนกนะครับ เห็นไหมว่าตรงข้างหน้าตรงหัวเนี่ยก็จะมี shield สีแดงปกอยู่ตรงคอนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะตรงอกนะ แล้วก็ตรง grip จับด้วยนะครับ grip จับเอ่ยพานท้ายเอ่ยผมคิดว่าทุกส่วนเนี่ยมีเจ้าตัว shield สีแดงเนี่ยปกคลุมไว้ และที่สำคัญเลยเนี่ยตัวไฟก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ และก็มีไฟอีกสีหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ คือมันเป็นสีตัดกันเนาะ แล้วก็มันเห็นได้ชัดด้วยนะครับ ซึ่งถ้าอัปเดตมาจนถึงเลเวลห้าเนี่ย ได้ความโหดแล้วก็ความกินสเปคมาแบบว่าเต็มสูบนะครับ เห็นไหมว่ามันแบบ โอ้โห คือมัน เกินอะทุกคน มันจะแหลกปะเนี่ย นี่ครับตอนปิด เห็นไหมตอนปิดก็จะประมาณนี้ แต่ว่าตอนปิดก็เท่แล้วนะเว้ยทุกคน อันนี้ผมไม่ได้แบบเอียงไปทางฝั่งแบบอัปเกรดเลเวลห้าอย่างเดียวเลยนะ แต่ว่ายังไงผมก็อัปเกรดจนถึงเลเวลห้าแหละ เพราะว่าอยากรีวิวให้กับทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่อัปเกรดแล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันก็ มันก็โอเคนะเว้ย มันเวอร์ไปแล้วอะมันก็สวยไปแล้วอะมันไม่ได้แบบแย่จนถึงแบบ เฮ้ยต้องอัปเกรดเลเวลห้านะเว้ยมันถึงจะสุด มันถึงจะสวยที่สุด ผมว่าไม่เกี่ยวเลยเว้ย สวยคนละแบบเลยด้วยซ้ำนะครับ สวยแทบจะเท่ากันเลยด้วยซ้ำถ้าใครชอบแบบครึ้มๆเลยก็มีไฟประมาณนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแค่นี้ก็สวยมากแล้วนะครับ แต่ก็ได้แหละครับ ถ้าใครอยากจะสุดก็ต้องอัพจนถึงเลเวลห้านะครับ <laughs> ก็สวยมากครับเลเวลห้าอัปเกรดแบบนี้ แล้วก็เลเวลห้านะครับ ก็จะมีเรื่องของการแชร์นะครับของตัว skin ได้ด้วย เดี๋ยวผมน่าจะมีคลิปแบบว่าไปแกล้งแชร์ JAK เนี่ยให้เพื่อนเราเราใช้ JAK ทั้งทีมอะไรประมาณ <laughs> ก็น่าสนใจอยู่นะครับ โอเค แจ่มเลยว่ะ แล้วก็มีกรอบนะครับโหลด loading icon นะครับ loading icon ก็คือตอนที่เราโหลดหน้าเข้าสู่เกมเข้าสู่แมตช์เออ ถ้าเราใช้ตัว skin นี้เนี่ย ภาพของเราก็จะเปลี่ยนสีเท่กว่าคนอื่น เออ ต่อไปก็เป็นกรอบ เอ็ม วี พี นะครับ กรอบ เอ็ม วี พี ก็ประมาณนี้เลย ธรรมดา ธรรมดา ไม่มีอะไรมากหูย ดูใกล้ๆแล้วคือแบบว่าแจ่มมากนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็มาสู่หน้าเรื่องของการสุ่มนะครับ ว่ามีของอะไรบ้างนะ ถ้าที่ตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับ ก็มี JK ระดับ Mythic เนี่ยแหละทุกคน JK ระดับ Mythic นะ นี่ครับ เอ่อ แล้วก็มีท่าทางนะครับผมที่เป็นท่าทางแบบว่า ปีกไฟนะครับ ซึ่งมันมีท่าทางแบบนี้ที่คล้ายกันเข้ามาแล้ว มันเป็นปีกปีกสีดำเนี่ยโตมากใหญ่มาก แต่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ไฟแบบนี้เว้ย แล้วผมคิดว่าเอฟเฟกต์ไฟแบบนี้คือมันใส่กับตัวละคร Ghost ไฟอ่ะเท่มากเลยนะเว้ย ผมแบบ <laughs> คิดไว้แล้วว่าผมต้องใส่กับตัว Ghost ไม่งั้นก็เทมผ้าครับระดับ Mythic นะตัวละครนะครับเท่มากว่ะทุกคน โอเค ต่อไปก็เป็น Stim Shot นะครับ Stim Shot ก็คือตัวกดที่เราสามารถวิ่งเร็วได้ช่วงขณะหนึ่ง แล้วก็รีเลือดของเราได้นิดหนึ่งนะครับ ก็เป็น Stim Shot นั่นเอง เอาใช้สำหรับแบบ Hard Point หรือว่า Frontline นะครับ เท่มากเลยว่า Stim Shot ไฟ โอเค แล้วก็มี เอ็ม โฟร์ นะครับผมนี่เลย skin เอ็ม โฟร์ นะ คือรายละเอียดดีมากอะทุกคน เอ็ม โฟร์ ระดับ Epic นะเว้ย อันนี้คือไม่ใช่ระดับแบบ Legendary นะ แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเรื่องของรูปลักษณ์นะ แต่ว่าเปลี่ยน skin เนี่ยคือมันแบบ โอ้โห เวอร์มากว่ะ <laughs> สวยจริงครับแล้วก็มีดสั้นเนาะทุกคนนี่ครับ มีดสั้นก็ผมไม่แน่ใจว่าท่าทางของเขาจะเป็นยังไงเนาะเขามีดสั้นเนาะแล้วก็มีอะไรอีกเขาให้ดูอะไรบ้างวันนี้โอเคมีชามนะเมื่อกี้ผมเห็นแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์นะครับสวยมากเลยว่ะสวยทุกอันนะเอางี้ดีกว่าโอ้โหอันนี้ก็ preview สำหรับใครที่แบบว่าเอ่อยังไม่เห็นนะเออใครที่แบบว่าเอ้ยพี่มันมี skin เจ เค จะเข้ามานะโอเคครับตอนนี้เรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าตอนเปิดจริงเนี่ยก็จะอีกสไตล์หนึ่งนะครับนี่ครับโอ้โหพอดูใกล้ๆแล้วแบบ เท่มากนะครับแค่ตอนยังไม่ได้สังหารเนี่ยก็แบบเท่แล้วอ่ะทุกคนเวอร์มากก็ประมาณนี้แหละมั้งทุกคนอุ้ย scope อุ้ยเห็นแวบๆแต่ว่า scope เดี๋ยวเราก็จะไปเจาะลึกกันอีกทีนะครับเท่มากว่ะทุกคนเท่เกินคำบรรยายว่ะสวยไม่รู้จะสวยไปไหนแล้วนะครับคือนับวันยิ่งสวยไปเรื่อยๆไป skin นะยิ่งเวอร์ไปเรื่อยๆมาทุกคนวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้งทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมนะยังไงก็อ่าลองมาติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มภายในวันเดียวแล้วก็อัปเกรดจนเต็มให้ทุกคนดูเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว skin เจ เค ระดับ Mythic เนาะทุกคนยังไงก็เอาใจช่วยผมด้วยนะครับที่ผมเสีย ซี พี ไปทุกอย่างนี้เนี่ยก็เพื่อทุกคนด้วยนะครับทุกคนจะได้เห็นเนาะแล้วก็รีวิวแบบชัดแจ๋วเนาะแต่ว่ายังไงแล้วนะครับทุกคนแค่ทุกคนกดไลค์กดติดตามนะครับแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมแบบโคตรๆแล้วนะครับผมยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมทุกคนครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยการ preview เจ้าตัว เจ เค ระดับ Mythic นะครับใหม่ล่าสุดเนาะทุกคนยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ